สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้เราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview เกมที่มีชื่อว่า Shapers of Gaia ในวันนี้เองเนี่ยผมก็หยิบยกเอาอีกหนึ่งบอร์ดเกมที่เรียกได้ว่าน่าจะมีหลายๆคนเนี่ยไม่รู้จักเกมนี้ซึ่งรวมไปถึงผมเองด้วยผมก็ไม่รู้จักเกมนี้เหมือนกันโดยที่เกมนี้เนี่ยได้ Publisher อย่างทางค่าย WizKids เนี่ยเป็นคนจัดจำหน่ายนะสำหรับเกมนี้เนี่ยผมก็ได้รับสปอนเซอร์มาจากร้าน AFK Board Game Shop เช่นเคยนะฮะก็เป็นร้านที่มักจะเอาแต่เกมอะไรก็ไม่รู้มาให้ผมได้รีวิวเนาะแล้วก็เกมนี้ก็ถือว่าแปลกมากเพราะว่ามันเป็น scale player ที่อาจจะไม่ค่อยได้พบเห็นทั่วไปนะครับก็เกมนี้จะเล่นได้ 2-3 ผู้เล่น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเกม Shaper of Gaia เนี่ยมีวิธีการ set up แล้วก็วิธีการเล่นไงกันบ้าง อย่างแรกเลย เราจะกางตัวเมนบอร์ดมาไว้ตรงกลางแบบนี้นะ แล้วก็เราทำการวางในส่วนของตัว DNA token เนาะก็วางไปตามสีเลยในเมนบอร์ดของเราเนี่ยมันเป็นสีอะไรเราก็วางตามนั้นเป็นวงกลมแบบนี้ให้เรียบร้อย ต่อมามันก็จะมีในส่วนของ starting tile ด้านหลังจะเป็นตัว S แบบนี้ให้เราเอาในส่วนของตัวที่มันเป็น tile สีฟ้าแล้วก็จะมีรูป robot เนี่ยไปวางไว้สักด้านใดด้านหนึ่งก่อนเนาะแล้วก็เอาตัว token robot สีเขียวเนี่ยมาวางไว้บน tile นั้น จากนั้นให้เราเอาตัวในส่วนของ terrain tile ที่เป็น starting tile เนี่ยมาวางสลับกับตัว tile น้ำไว้เป็นรอบๆแบบนี้ แล้วก็ในส่วนตรงกลางเนี่ยจะมี tile ที่เป็นจุดสตาร์ทเนี่ยเป็นตามรูปนี้เลยเนาะก็เอามาวางไว้ให้เรียบร้อยต่อมาเราก็ทำการสุ่มในส่วนของ Objective ของเกมนี้นะมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ประเภทก็จะมีประเภทของ Predator Herbivore แล้วก็ Scavenger ซึ่งในแต่ละประเภทเนี่ยจะมีแค่ใบเดียวเท่านั้นเนี่ยแหละมีด้านหน้าด้านหลังก็เลือกเอาว่าเราอยากจะทำการคิดคะแนนตอนจบเกมแบบไหนเนาะก็ทำการวางตรงนี้ให้เรียบร้อย ต่อมาก็จะมีในส่วนของ terrain tile ที่เหลือเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3เลเวลเนาะเราจะมาทำการ stack เป็นกองคว่ำไว้เลเวล1เลเวล2เลเวล3วางไว้แบบนี้ ในส่วนของตัวเมนบอร์ดเนี่ยก็เสร็จแล้วแค่นี้เนาะจริงๆทางด้านบนเนี่ยก็จะมีวางในส่วนของตัว species card แต่ว่าผมเอามาวางไว้ตรงด้านขวาตรงนี้เนาะ species card ก็เช่นเดียวกันก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทเนาะก็จะเป็นในส่วนของ Scavenger Herbivore แล้วก็ Predator โดยที่ในแต่ละกองเนี่ยให้เราทำการ shuffle แล้วก็เปิดมา 2 ใบ โดยที่เราไม่ต้องสนใจนะว่าด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปอะไรเนี่ยก็เปิดมาวางไว้เลยเพราะเดี๋ยวตอนที่เราทำการสร้างไปเนี่ยผู้เล่นจะสามารถทำการเลือกได้เองว่าจะทำการสร้างด้านไหน ต่อมาก็จะมีในส่วนของ supply อยู่ 2 อย่าง ก็จะมีในส่วนของ Toxic Token แบบนี้ 1 อันแล้วก็จะมีในส่วนของตัวแต้มเนาะเราสามารถแบบทำอะไรแล้วได้แต้มเป็นแต้มดิบเนี่ยเราก็สามารถหยิบโทเค็นตรงนี้ได้นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Player Board ก็เกมนี้ก็จะมีตัวละครเนี่ยให้เราเลือกเล่นหลากหลายตัวเลย มีประมาณสัก 5 ตัวเนี่ยก็ให้ผู้เล่นเนี่ยทำการเลือกเลยว่าอยากจะเล่นตัวละครตัวไหน เอาในส่วนของ Player Board นะมาวางไว้ข้างหน้า จากนั้นก็ทำการเลือกสีที่เราอยากจะเล่นอันนี้ผมเล่นเป็นสีดำเนาะเกมนี้มันมีอยู่ 3 สีก็เป็น 3 สีที่แปลกเนาะอาจจะเป็นสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องตาบอดสีหรือเปล่าแต่ว่ามันก็มีสีม่วงสีแดงเนาะก็คิดว่าไม่น่าใช่แล้วแหละก็จะมี ตัวที่เป็นสีเนื้อแล้วก็เป็นสีขาว อันนี้ผมเล่นเป็นสีดำเนี่ยแล้วก็โทเค็นมาวางไว้ มันก็จะแบ่งออกเป็น3สปีชีส์เนาะก็จะมีในส่วนของ Predator Herbivore แล้วก็ Scavenger เนี่ยเอาโทเค็นแต่ละอย่างมาวางให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของบอร์ดตัวละครของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะมี species card ที่เป็น special card ของแต่ละตัวละครเนี่ยก็ทำการแจกมาไว้กับผู้เล่นคนนั้นด้วยเนาะบางตัวอาจจะมีใบเดียว บางตัวอาจจะมี 3 ใบก็แล้วแต่ว่าเราเล่นตัวละครตัวไหน จากนั้นก็จะมีในส่วนของตัว track ที่เป็น resource track เนี่ยเอามาวางไว้ข้าง playboard แบบนี้ แล้วก็เกมนี้ก็จะมี resource ด้วยกันทั้งหมด 5 อย่างเนาะ มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ energy ตัวนี้ก็จะเป็น nutrient นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว shard แล้วก็ spore แล้วก็ตัวของ seed มีทั้งหมด 5 อย่าง เอาโทเค็น resource ของเราเนี่ยมาวางไว้ที่ช่องหมายเลข1เริ่มเกมมาเราก็มี resource กันอย่างละ 1 ชิ้นนั่นเองเนาะ จากนั้นก็ทำการแจกในส่วนของ tile ที่เป็นเลเวล1ให้กับผู้เล่นกันคนละ3อันไว้แบบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของ reference card ซึ่งจะบอกว่าในเกมนี้เนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ตอนจบเกมเราจะทำการคิดแต้มยังไงกันบ้างก็มีเท่านี้ในส่วนของวิธีการ setup จากนั้นเราก็ทำการสุ่มเลยว่าใครจะกลายเป็นผู้เล่นคนแรกเนาะเราก็เล่นกันไปเลยนะอันนี้ในส่วนของวิธีการ setup มีแค่นี้เองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของวิธีการเล่นเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง มาถึงในส่วนของวิธีการเล่นเกมนี้ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยพอถึง turn ของผู้เล่นเนี่ยจะมี2 action ให้ผู้เล่นได้ทำก็คือการทำ introduce an animal อันนี้คือ action ที่1เนาะหรือทำ action ที่ 2 ก็คือการทำ restore biomass เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแต่ละ action เนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้างเนาะพอถึง turn เราก็ทำ1 action จากนั้นก็ส่ง turn ให้กับผู้เล่นคนถัดไปเนี่ยเราก็จะเล่นอย่างนี้วนไปเรื่อยจนกว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า trigger จบเกม เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเหตุการณ์ trigger จบเกมเกิดขึ้น เราจะเล่นกันให้จบรอบนั้นครบ1รอบ แล้วเราก็จะเล่นกันอีกคนละ1รอบแล้วเราก็จะมาทำการนับแต้มตอนจบเกมกัน ซึ่งแต้มตอนจบเกมเนี่ยเราก็ดูทางด้านหลังเลยมันจะมีบอกอยู่แต้มตอนจบเกมมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือแต้มตามในส่วนของ behavior card ก็คือ objective ที่เรามีอยู่ 3 ใบตรงนี้แหละก็ทำการสกอร์แต้มของแต่ละชนิดของสัตว์ที่เราทำการได้สร้างไปเนาะก็มี predator herbivore แล้วก็ scavenger แต้มอย่างถัดมาก็คือโทเค็นสัตว์ต่างๆ ที่เราสามารถปลดไปได้มันก็จะมีแต้มอยู่ด้านล่างแบบนี้นะก็ทำการสกอร์กันให้เรียบร้อยเนาะซึ่งจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า DNA ตัวนี้แหละเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บ DNA มาได้เนี่ยแล้วถ้าเกิดเรามี species card ที่ตรงกันเนี่ยมันจะมาวางไว้บน species card แบบนี้แล้วมันก็จะทำการสกอร์แต้มตอนจบเกมโดยที่ในส่วนของตัว species card ที่เรามีในแต่ละแถวนั้น ถ้าเรามีซ้ำกันเยอะๆมันก็จะบวกแต้มให้เราเยอะขึ้น สมมุติว่าเป็นแบบนี้แล้วกันสมมุติว่าผมสาธิตว่าเป็นแบบนี้ ถ้าตอนจบเกมผมมี DNA สีแดงวางไว้บนการ์ดสปีชีส์1อันแบบนี้ผมก็ได้ชิ้นละ 1 แต้ม แต่ถ้าเกิดผมมี DNA สีแดงเนี่ยวางไว้บนการ์ด2อันแบบนี้ก็คือผมจะได้ชิ้นละ 2 แต้ม หมายความว่าผมจะได้เป็น 4 แต้มนั่นเองจาก DNA สีแดงที่อยู่บนสปีชีส์แถวนี้เราจะคิดเป็นแถวใครแถวมันเลยนะ คิดมีกี่สีอะไรก็คิดไปเนาะแต่ว่าถ้าเกิดยิ่งมีสีที่เหมือนกันเยอะเนี่ยจะทำให้แต้มต่อชิ้นเนี่ยมันก็จะมีแต้มเพิ่มมากขึ้นไปด้วย ต่อมาในส่วนของตัว DNA ตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่สามารถเอาไปวางไว้บนการ์ดได้นะครับมันจะมาวางปิดแต้มบนบอร์ดของเรา ถ้าเกิดเรา ไม่สามารถปิดได้ผมหยิบ DNA มาเยอะมากๆเลยหยิบมา 3 อันแล้วเอาไปวางไม่ได้นะครับเราจะวางบนบอร์ดก่อน1อันแบบนี้แล้วเราก็จะไล่จากแต้มน้อยเนี่ยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะมันจะปิดแต้มไปแล้วถ้าเกิดเราไม่สามารถไปวางได้อีกเนี่ยเราจะเสียอันละ 5 แต้มนั่นเองอันนี้คือ penalty ของเกมนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเกมนี้มันจะมีโทเค็นที่เรียกว่า toxicity token ซึ่งโทเค็นเนี่ยก็เหมือนกับ DNA ที่เราไม่สามารถวางได้นี่แหละถ้าเกิดเราไม่สามารถไปแปะไว้บนแต้มที่อยู่บน player board เราได้เนี่ยมันเหลือไว้เนี่ย5แต้มต่อ1ชิ้นที่เราไม่สามารถแปะบนบอร์ดได้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือตัว penalty นะอันถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวแต้มของ resource ของเรามันขึ้นไปอยู่ตรง track ตรงไหนที่มันมีแต้มทางขวามือตรงนี้ก็ทำการคิดแต้มไปอันถัดมาก็คือแต้มของเจ้าตัวสัตว์ที่เรามาวางไว้ตรงนี้เนาะถ้าเกิดมาวางคนแรกของแต่ละชนิดได้เนี่ยก็จะเป็น2แต้มถ้าเกิดเราเล่นกัน2คนตรงกลางตัวนี้จะไม่สามารถวางได้เนาะแล้วก็อันสุดท้ายถ้าวางได้เนี่ยก็ได้เป็น0แต้มแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือแต้มดิบที่เรามีตอนจบเกมรวมแต้มใครที่มีแต้มเยอะที่สุดก็จะกลายเป็นผู้ชนะในเกมนี้ทีนี้เรามาดูในรายละเอียดของ action ของเกมนี้กันเริ่มจาก Introduce Animal นะครับสิ่งที่เราสามารถทำได้เลยก็คือเราจะต้องเดินตัวละครของเราเนี่ยได้ up to 3 space นะครับเดินไปในช่องที่ติดกันได้สูงสุดถึง3ช่องห้ามอยู่กับที่ด้วยแล้วก็ห้ามหยุดในช่องที่มีน้ำนี้แล้วก็ช่องไหนที่มีการ introduce animal ไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถไปทำการ introduce animal ซ้ำอีกได้ในช่องนั้นเนาะทีนี้เดี๋ยวผมขอทำการสาธิตเพื่อนคนสีดำให้ดูแล้วกันเขาขอทำการเดินไปที่ช่องนี้1ช่องแบบนี้จากนั้นให้เราทำการเลือก1 animal ของเราที่เราอยากทำการ introduce ลงไปใน terrain ตรงนั้นเนาะก็ให้ดูว่า terrain ตรงนั้นเนี่ยมันเป็น terrain ประเภทอะไรเนี่ยเราต้องทำการจ่าย resource ให้ตรงกับชนิดของสัตว์ที่เราจะทำการ introduce ไปโดยที่จำนวน resource เนี่ยที่เราต้องทำการจ่ายเนี่ยก็ให้เราทำการดูด้วยว่าเราจะทำการปลดโทเค็นสัตว์ที่อยู่แถวไหนไปเนาะก็จะมีเนี่ยจ่าย1จ่าย2จ่าย3จ่าย4แล้วก็จ่าย5อย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยผมมี resource ที่มันเป็นตัว shard เนี่ยเพียงแค่1อันผมก็ขอทำการลดตัว shard เนี่ย1ขั้นเนี่ยลงมาที่ตำแหน่ง0แบบนี้แล้วก็ทำการปลดเจ้าตัว scavenger เนี่ย1ใน2อันนี้ลงไปทำการสร้างตรงนั้นทีนี้เราก็ทำการดูด้วยว่าเราปลด scavenger ไปแล้วเนี่ยเราจะได้รับ benefit อะไรกันบ้างซึ่งในบอร์ดของเราเองเนี่ยก็จะมีหลากหลาย benefit เลยก็คือเป็น benefit ที่เรียกได้ว่าปลดไปแล้วก็ได้ benefit ครั้งเดียวเลยหรือจะเป็น benefit ที่จะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำก็เราก็จะได้รับความสามารถตรงนั้นก็เป็นเหมือนกับ ongoing effect เนาะแล้วก็บางอันนะครับก็จะมีบอกอยู่แบบนี้หมายความว่าถ้าเกิดเราปลดไป1อันเนี่ยเราจะได้ความสามารถแถวแรกก่อนเนาะถ้าเกิดเราปลดอันที่2เนี่ยเราจะได้ความสามารถอันที่2แต่ว่าอันแรกที่เราปลดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นอันบนก็ได้นะสมมุติว่าผมทำการปลดอันนี้ไปเนี่ยผมก็จะได้ความสามารถแถวแรกเช่นเดียวกันแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ปลดอันนี้ไปเนี่ยก็จะได้ความสามารถเป็นแถวที่2แบบนี้นั่นเองทีนี้ในส่วนของความสามารถของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยยังไงรบกวนเพื่อนๆอาจจะลองไปอ่านเพิ่มเติมดูอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะอยู่ทีนี้ผมบอกว่าขอทำการปลดเจ้าตัวฝั่งขวาแบบนี้ก่อนแล้วกันก็ทำการเอาเจ้าตัว Scavenger ตัวเนี้ยไปวางตรงพื้นที่ shard แบบนี้นั่นเองจากนั้นให้เราดูว่าผมได้ความสามารถอะไรเขาบอกว่านับจากนี้ไปเนี่ยตัว shard กับตัว Energy ของผมเนี่ยจะมีค่าเป็นของเหมือนกันนะครับจะใช้อะไรแทนกันก็ได้นั่นเองเนาะก็เป็นความสามารถที่ผมทำการปลดไปจากนั้นให้เราทำการเลือกหยิบการ์ด1ใบนะครับบน Species Deck ตามชนิดของสัตว์ที่เราได้ทำการสร้างไปผมสร้างเจ้าตัว Scavenger ไปผมจะได้หยิบการ์ด Scavenger ตรงนี้1ใบเลือกหยิบ1ใบตรงไหนก็ได้นะครับที่เปิดอยู่2ใบหรือจะหยิบตรงกองตรงนี้ใบบนสุด1ใบก็ได้เวลาหยิบมาเรียบร้อยปุ๊บผมขอทำการหยิบใบนี้มาเลยพอเราหยิบมาเรียบร้อยปุ๊บให้เราทำการเลือกว่าเราจะทำการวางเจ้าตัวการ์ดตรงนี้ไว้ด้านไหน ทีนี้ผมบอกว่าผมขอวางไว้ด้านนี้แล้วกันเราเอาการ์ดเนี่ยไปวางไว้ตรงกับ terrain ที่เราทำการวางเจ้าตัวสัตว์ตัวนี้เนาะผมวางลงไปใน terrain ที่เป็นตัว shard แบบนี้ผมก็จะเอาการ์ด Scavenger ตัวนี้มาวางไว้ตรงพื้นที่ shard แบบนี้หลังจากนั้นเราจะได้ resolve benefit ของการ์ดทั้งหมดที่อยู่ในแถวนั้นซึ่งหลังจากนี้เวลาเราเล่นไปเนี่ยเราอาจจะมีการ์ดวางอยู่ในแถวนี้หลายใบก็ได้โดยที่การ resolve เนี่ยเราจะ resolve ใบไหนก่อนก็ได้เนาะไม่จำเป็นต้อง resolve จากใบที่เราเพิ่งวางไปอันนี้ผมวางไปใบแรกเพราะฉะนั้นผมจะได้ตัว shard เพิ่มมาอีกหนึ่งอันคืนไว้แบบนี้จบเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือในส่วนของตัว action แรกก็คือ introduce an animal นั่นเองก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ action ที่ 2 ก็คือ restore biomass เนี่ยผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ warp ก็ได้ถ้าเกิดเราไม่อยากเดิน 1-3 ช่องเนี่ยเราสามารถ warp ได้โดยการ warp เนี่ยเราต้องทำการจ่าย1 energy เนี่ยแล้วเราจะสามารถย้ายเจ้าตัว worker ของเราเนี่ยไปอยู่บน tile ไหนก็ได้แล้วแต่เลยสมมุติว่าแบบเราเดินไปไม่ถึงแล้วอยากจะสร้างตรงนั้นแล้วมันสร้างไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับต่อมาเรามาดู action ที่ 2 การจะเรียกว่า action Restore Biomass วิธีการทำ action Restore Biomass ก็ง่ายมากเลยก็ให้เราดูว่าเจ้าตัว robot ตัวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนเราต้องเลือก tile ที่อยู่บนมือของเราเนี่ยไปสร้างไว้ติดกับเจ้าตัว robot ที่ยืนอยู่ณตรงนั้นโดยที่การที่จะเอา tile ไปวางนั้นเนี่ยเราต้องวางติดอย่างน้อยเนี่ย2ด้านด้วยนะครับไม่สามารถไปวางแบบนี้ได้ไม่สามารถไปวางแบบนี้ได้ด้วยเพราะว่า robot มันอยู่ตรงนี้สมมุติว่าถัดมาอีกรอบนึงมาถึง turn ของผู้เล่นคนสีดำแล้วขอทำ action Restore Biomass เขาขอทำการสร้างตรงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วการที่เราจะทำการสร้างใกล้ๆตัวเราก็สามารถทำได้เนาะก็สามารถจ่าย1 energy เหมือนกันก็คือย้าย robot เนี่ยไปไว้ตรง tile ไหนก็ได้เพื่อที่จะให้เราสามารถสร้าง tile ได้ติดตัวเราก็ได้นะครับสมมติว่าผมบอกว่าเอ้ยขอจ่ายอีก1 energy แล้วกันอันนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะว่าการเล่นจริงเพื่อนๆจะยอมจ่ายดีกว่าผมขอจ่ายเป็น energy แล้วกันก็ทำการย้ายเจ้าตัว robot มาไว้ตรง tile นี้เนาะแล้วก็ทำการสร้างเจ้าตัว tile นี้ลงไปพอเราวาง tile อันนี้ลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยให้เราทำการเลือกนะครับบน tile แต่ละอันเนี่ยมันจะมี resource ที่อยู่ทางด้านล่างแบบนี้นะครับให้คนที่ทำการสร้าง tile เนี่ยลงไปเลือกว่าจะเอาโบนัสด้านบนหรือจะเอาโบนัสด้านล่างถ้าคนที่ทำการเล่น action สร้าง tile ลงไปเนี่ยเลือกโบนัสด้านไหนด้านหนึ่งไปเนี่ยผู้เล่นทุกคนจะได้อีกด้านหนึ่งนั่นเองหมายความว่าถ้าเกิดผมเลือกโบนัสที่อยู่ทางด้านบนผู้เล่นคนอื่นๆทุกคนก็จะได้รับโบนัสด้านล่างนั่นเองผมขอทำการเลือกอันนี้ผมวางอันนี้ไปผมขอทำการเลือกสีเขียวขึ้น1ขั้นละกันผมก็เลือกสีเขียวไปขึ้น1ขั้นแบบนี้แล้วก็ผู้เล่นทุกคนเลยก็จะได้สีเหลืองขึ้นกันคนละ1ขั้นก็คือเป็นสปอร์นะผมขอทำการเลือกสีโทเค็นขึ้นเป็น1ขั้นแบบนี้จากนั้นเจ้าตัว robot เนี่ยก็จะเดินไปบนช่องที่เราเพิ่งทำการสร้าง tile ลงไปแค่นั้นแหละนะครับทีนี้เราสามารถสร้างจนครบ3อันเลยก็ได้แล้วแต่นะครับว่าเราจะสร้างอันเดียวหรือสร้าง2อันหรือสร้าง3อันก็ได้สมมติว่าผมขออยากทำการสร้างต่อแล้วกันผมขอ สร้างอันนี้ไว้แบบนี้ จากนั้นผมขอทำการเลือกโบนัสด้านล่าง อันนี้ด้านล่างเขาบอกว่าให้ผมทำการจ่าย nutrient นะครับ1อันแล้วก็จะได้คริสตัลเพิ่มอีก1อันรวมถึงได้1แต้ม เวลาได้1แต้มเนี่ยเราก็หยิบแต้มมาวางไว้ข้างหน้าเราแบบนี้เลย ต่อมาก็ย้าย robot มาไว้ตรงนี้ ผมก็ตัดสินใจเลยว่าผมจะสร้างต่อไหมอ่ะผมบอกอยากสร้างต่อผมอยากได้ DNA สีแดงมากเลยเพราะว่าผมมีการ์ด DNA สีแดงอยู่แล้วเนี่ยจะได้เอามาวางบนการ์ดเนาะก็ทำการสร้างต่อก็วางไปเลยแบบนี้ก็เลือกทำการจ่าย เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถจ่ายอะไรได้เลย ทีนี้เกมนี้บอกว่าถ้าผู้เล่นอยากจะทำโบนัสอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องทำการจ่าย resource แต่ผู้เล่นไม่มี resource เนี่ยสามารถทำได้นะครับ ก็ให้ทำการหยิบในส่วนของ Toxicity Token มาแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมอยากทำแล้วกัน เพราะผมไม่มีจ่ายทางด้านบนด้านล่างอ่ะก็เลือกสักอันหนึ่งก็ได้ก็จ่าย 1 อันนะครับ แล้วก็เลือก resource อะไรก็ได้ขึ้น 1 อันที่เป็น shard spore หรือ seed นะครับ ผมขอทำการเลือก shard เพิ่มขึ้นอีกอันแบบนี้แล้วกัน ก็เสร็จเรียบร้อยผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยก็เลือกอีกอย่างที่ผมไม่ได้เลือกไปเนาะแล้วก็ย้ายในส่วนของตัว robot ไปไว้บน tile นั้นนั่นเอง จากนั้นพอเราจบในส่วนของ Restore Biomass เนี่ยให้เราทำการจั่ว tile ขึ้นมือคืนไว้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ เราก็จะมีในส่วนของตัว3 tile บนมือของเราตลอดนะครับ หลังจบ turn ที่เราทำ Restore Biomass อันนี้ผมไม่แน่ใจผมลืมบอกไปหรือเปล่าว่าเกมนี้มันจบยังไงนะครับ เกมนี้จะ trigger จบก็ต่อเมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเนี่ยสามารถทำการสร้างสัตว์ไปแล้วเนี่ยเหลือสัตว์เพียง 1 ชนิดบนบอร์ดนะครับ มี 2 เงื่อนไข อันนี้เงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขที่ 2 ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ tile อันสุดท้ายถูกหยิบไป เกมก็จะทำการ trigger จบนั่นเอง มีอยู่ 2 แบบนะในการ trigger จบเกมประมาณนี้นะครับ นี่คือ2 action ที่มีอยู่ในเกมนี้นะครับ ก็มีแค่นี้เลยนะครับ ทีนี้เราผมลองเล่นให้ดูอีกหนึ่ง action ในการสร้างเจ้าตัวสัตว์แล้วกันนะครับ สมมติว่าผมขอทำการเดินนะครับ พอเราเล่นถ้าเกิดเราเลือกที่ทำ action introduce an animal เนี่ยเราจะเดิน 1-3 ช่องนะครับ ผมก็เดินมาช่องนี้ 1 2ถ้าสมมุติเราเดินมาช่องนี้เนี่ย เวลาเราทำการสร้างสัตว์เนี่ยเราต้องทำการจ่าย resource ให้ตรงกับ tile เนี่ยแสดงว่าผมต้องทำการจ่ายสีเขียวเพื่อที่ว่าผมจะทำการสร้างสัตว์ลงไปให้มันตรงตาม terrain ตัวนี้แต่ว่า tile บาง tile เนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าเราต้องทำการจ่ายสัตว์เพิ่มนะครับ อย่างเช่น tile นี้เขาบอกว่าเราต้องทำการจ่าย nutrient เพิ่มรวมถึงจ่ายจำนวน seed ตามสัตว์ที่เราอยากทำการสร้างลงไปอีกนะครับ ก็ลองดูว่าถ้าเราอยากจะสร้างจริงๆ ก็เดินมาสร้างก็ได้นะครับ เพราะว่า resource ในเกมนี้มันก็หายากมาก แล้วก็บางครั้งการมาจ่ายแบบนี้ก็ถือว่าแพงพอตัวแล้วกัน สมมุติว่าผมขอทำการมาทำแล้วกันสมมุติว่าทำการลงตรงนี้แล้วผมไม่มีของให้จ่ายนะก็สามารถทำได้ครับ ทุกครั้งที่เราไม่จ่ายแต่เราอยากจะทำครับก็หยิบในส่วนของ Toxicity มา แล้วก็มันเป็นพื้นที่สีเขียว ผมก็ลดอันนี้2อันแล้วผมขอทำการสร้าง Scavenger ที่เป็น2 Resource นะครับ ก็เลือกสร้างหนึ่งอันเลย ผมขอสร้างอันนี้นะสร้างมาไว้เฉยๆแล้วก็ทำการ อันนี้ผมลืมนะ ผมสร้างทับตัวที่เป็นพื้นที่ DNA เนี่ยเราจะได้หยิบ DNA มาวางไว้บน Species Card ด้วย แล้วก็ตะกี้นี้ผมทำการวางในส่วนของตัว Scavenger ตรงพื้นที่สีเขียว ผมก็หยิบในส่วนของ Species Card ที่เป็น Scavenger เนี่ยลงไปในพื้นที่สีเขียวด้วย ขอหยิบตัวนี้แล้วกันอ่ะ หยิบมาไว้เฉย หยิบมาปุ๊บอ่ะแล้วขอพลิกไปใช้อีกด้านหนึ่งแล้วกัน ไปวางพื้นที่สีเขียวแบบนี้ ก็ activate เลยนี่เขาบอกว่าให้จ่ายตัวสปอร์นะครับ แล้วเราก็จะได้ energy เพิ่มแล้วก็ได้คริสตัลเพิ่มแบบนี้นั่นเอง แล้วก็เอา ตัวการ์ดเนี่ยก็ shift ลงมา แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละวิธีการเล่นนะเล่นกันไปเรื่อยจนกว่าจะเกิดเหตุการณ์ trigger จบเกมนะจริงๆตัวการ์ดจบเกมตัวนี้ก็ดูเอาครับง่ายๆ อย่างเช่น ตัวการ์ด Predator ตัวนี้เขาบอกว่า Predator ที่เราทำการสร้างไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันไปอยู่ติดกับกระต่ายเนี่ยใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของเพื่อนเนี่ยตัว Predator ตัวนี้ก็จะได้ 2 แต้มต่อกระต่ายที่ติดรอบตัวมันนั่นเอง ในส่วนของตัวกระต่ายหรือ Herbivore ตัวนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราสามารถปลดในส่วนของโทเค็นกระต่ายเนี่ยไปวางไว้ตรงพื้นที่รอบนอกใน map ของเราตัวนี้ก็จะได้ตัวละ 2 แต้ม แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดตัว Scavenger ของเราเนี่ยอยู่ติดเจ้าตัว Predator เนี่ยอย่างน้อย 1 ตัวเนี่ยมันก็จะได้ 1 แต้มของมันเองก็ทำการสกอร์แต้มตัวนี้ไป ในส่วนของตัว Objective กลางก็จบประมาณนี้สำหรับเกม Shapers of Gaia สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเกมนี้นะก็ติดต่อสอบถามไปที่ร้าน AFK Board Game Shop ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าพี่แกเอาเกมนี้มาขายจริงหรือเปล่านะครับ ก็คือแกอยากจะเอาเกมอะไรมาให้รีวิวก็ส่งมาให้ผมรีวิวมานั่นแหละแล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่มีสเกลผู้เล่นที่แปลกดีนะครับ เล่นได้ 2-3 คนสำหรับใครที่แบบอยากจะเล่นเกมรอเพื่อนให้มันครบ 4 แล้วมันไม่ยอมมาครบ 4 เนี่ยก็สามารถเอาเกมนี้เล่นคั่นเวลาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่อุปกรณ์อะไรเนี่ยทำ artwork ออกมาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นมากๆยังไงก็ลองไปหาซื้อหาลองมาเล่นกันดูได้นะครับสำหรับ Shapers of Gaia ก็ยังไงสุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยละกัน คลิปหน้าผมจะมาทำการรีวิวบอร์ดเกมอะไรนั้นก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย